ขึ้นมา
นี่
โอ้โห
ดิ
โอ้
เต็มเลย ดอกนี้
ไปนะ
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันออกมาหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้อง
มา
หากินปลา
หว่านแห อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
เขื่อนน้ำซ้ำ
เขื่อนน้ำซ้ำ เขื่อนตรงที่บ่าวเคนสาวติ๊ก หมู่บ้านที่บ่าวเคนสาวติ๊กอยู่นี่แหละเนาะ บ้านน้ำซ้ำก็เป็นเขื่อนน้ำซ้ำ มื้อก่อนเฮามากะได้หลายหลาย มื้อนี้สาวติ๊กก็เลยว่าชวนบ่าวเคนมาหว่านแห เพื่อเอาไปทำเมนูยามเย็น มื้อเช้าเนี่ยบ่าวเคนไปนำ โอ้ ไปผู้เดียว พี่น้องถามหาสาวติ๊ก สาวติ๊กบ่ได้ไปนำเพราะว่าสาวติ๊กเตรียมเครื่องถ่าจ้ะ หน่อไม้ได้บ่ได้บ่รู้ ยังบ่ยังบ่รู้ ทางนี้ต้มกระดูกหมูถ่าเลยมื้อเช้านี่ บ่ไปนำบ่าวเคนไปเอาผู้เดียวเด้อว่ะ พี่น้องหลายคนก็ถาม เอ้า สาวติ๊กไปไสวะ จ้ะ น้ำก็ใสใส เย็นนี่นี่ เพราะน้ำมันลึก ปีที่แล้วเพิ่งลอกเขื่อนไปนะบ่าวเคนเนาะ พันบ่าวเคน อีหยังลอยอยู่ค่ะ เขาเจ้าดำปลา
ดำปลา
บ่กวนปลาเขาเจ้าบ่
บ่ได้
คนละอันกันเนาะ เห็นแต่อันนั้นลอยอยู่
เจ้าก็เลาะเจ้า เก่งเด้ เขาเจ้าดำ
เพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นเคยดำปลาได้ปลาหยังนะสมัยตะกี้
โอ้ หลายอย่างอยู่ ปลายี่สกตัวเป็น 10 โลพู้น
เออ เสื้อปลานะเขาเคยได้อยู่ ตอนที่ว่าน้ำท่วมใหญ่ ปี 56 เนาะ 54 หรือ 56 นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิด ปลามันหลุดออกจากเขื่อนนี่ไปเล่นอยู่ค่ะ สาวติ๊กเคยเล่าให้พี่น้องฟังอยู่ ปลายี่สกตัวหนึ่ง 7-8 โล
แหกหมานบาทแรกก่อนเนาะ
จ้า
แบบนี้แหละ
บาทแรกถึงบาทสาม แหสิแตกดีพี่น้อง ผ่าน 3 บาทไปแล้วแขนลอยบัดนี้ ยาวตามปลามั่งอิหยังมั่งแล้วบัดนี้ เจ้าดำปลา เก่งเด้คนดำปลานี่ มันต้องกั้นหายใจ ย่านสาวติ๊กมุดใต้น้ำแล้วจินตนาการมั่วตัว
น้ำใสน้ำ
หอยเชอรี่ขึ้นแล้วบ่คิด เด็กคู่นึง
น้ำใสได้เลยอยู่นี่ฮะ ใสงามงาม
เห็นปลาชัดเจนเลยนะ
เห็นชัด
มาลุ้นกันบาทแรก ปลาโต ฮุบเอาแต่แหนตัวน่ะ
แรกฮุบเอาแต่แหนมาเลย
ยามเช้ากับยามแลงสิคือกันอยู่บ่ เคยมาแต่ยามเช้า มื้อนี้มายามแลง เห็นแล้วปลาแต่สิมีจักโต
นี่ขนาดแต่ว่า
ปาดบ่าวเคน อันดิ ถือฝูงมันอยู่ได้นี่เนาะ
ถืกอยู่จ้ะ
เด็ก โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ วางให้เลยจ้ะ สาวติ๊กเอาไปหา นี่ ปลาขาว อย่างนะ
ของไทยปะ
ปลาขาวอีไทย บ่าวเคนบอกสาวติ๊กมื้อนะ บางเทื่อก็บ่จักชื่อปลาเด้อพี่น้อง ฮู้แต่ว่า เอิ้นรวมๆ เลยปลาขาว ปลากา ปลากาน้อย
ถุงก่อน เด้ ประมาณของเรา
ยายดาอยู่จ้ะ อ่ะ ให้บ่าวเคนปลดปลาก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันบาทต่อไปเนาะจ้า มีปลาหยังแน่ ลุ้นขนาด
ลุ้นไม่ได้ ลุ้นมันจะได้อยู่เนี่ย ได้อยู่ แต่ติ๊กตอกนี่
ได้แม่นบ่
ได้อยู่
ขึ้นมา
นี่
โอ้โห
ดิ
โอ้
เต็มเลย ดอกนี้
เป็นน่ะ เป็นหลีมอยู่
เอาวนไปยัง
โอ้
โอ้ย หลายดี
โอ้ย
ฟังพี่
หลายบ่เคน
ปลาขาวล้วนๆ เลย
เป็นน่ะ โอ้ย บาทเดียวนี่ เอาจริงๆ ก็พอแกงเลยได้นี่
หลายดีดอกนี่ โอ้ ธรรมดาตัวนี้
หมานตัวนี้
ใส่ ใส่ก็
ถอยก่อน สาวติ๊ก ขี้ต้มมันยังดอก เปื้อนผู้เดียวพอ พอสาวติ๊กก็ไปต้องไปทำเมนูอีก
เดี๋ยวเก็บ แนวกินแลง
บาทแรก
โอ้ บาทหลาย สั่นเข้าตาเจ้าของ
สั่นขี้เหงื่อเข้าตาเจ้าของ มันหกเด้อ ถิ่มไปทั่วนะหาบ่เจอ ปลาตองไปเกลือกบ สับให้กบ
ได้แบบนี้จะ3 บาท
พอเนาะ
พอเลย
ได้หลายจ้ะ บาดนี้พู
ใส่สวยนำ
เต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนเก็บปลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะ ว่าสิหมานแบบนี้คู่บาทอยู่บ่ หลายอีหลีบ่าวเคนเอ้ยพู
หลาย
บ่าวเคนหว่านซ้ำที่เดิมจ้ะ ยังบ่ไปไส ลองเบิ่งเพิ่นว่า หว่านแล้วหว่านอีกมันยังสิได้หรือบ่ มันยังสิได้อีกอยู่บ่
ได้อยู่เด้
ใส่เอามาเบิ่ง
ได้อยู่เด้
โอ้ ยังได้อีก
นี่เด้
ปลาเดิม จักโต เห็นสอง
หกเจ็ดโต
หกเจ็ดโตผู้
นี่
โอ้ มันอยู่ตีนแหพุ้นเนาะ
มันอยู่ตีน
ยังอยู่ที่เดิมด้วยจ้ะ เด็กยังบ่ได้ไปไส
ลองซ้ำ พอบาทแรกเขาเขวี้ยงเอาเหนือออกแล้วเนาะ ลองซ้ำ
ส่วนมากเขาหว่านเทื่อเดียวแล้วเขาก็ไปเนาะ บ่าวเคนว่าลองเบิ่งก่อนนะที่เดิมนี่ ได้หกเจ็ดโตอยู่เนาะ
ได้อยู่
อ่ะ ปลดปลาก่อนจ้ะ บาทที่เขาได้ก่อนน่ะ
ใช้รุ่นเดิมเลย
รุ่นเดิม ปลาส่วนมากปลาขาวอีไทยมีแต่รุ่นนี้เลยเนาะ
รุ่นนี้
อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อบาทต่อไปจ้า
ขาวเข้าหลายอยู่
โอ้ บาทนี้กะ
โอ้ ตีนแหมัน
โอ้ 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 บ่าวเคน กิ่งไม้เต็มเลย แต่มันออกขนาด
ตีนแหมัน
แม่
โอ้ ปลาขาวเข้าหลายอยู่
เต็มเลย ใส่และเมื่อกี้นี่เห็นบักหลายหนึ่ง
นี่เด้ อยู่ตีนแห อยู่ข้างบน
นี่ดิ โอ้ หลายคู่บาทด้วยนี่มือ
หลายคู่บาทด้วยนี่
นี่ดิ
โอ้โห
สั่นลงมา สั่นลงมา
ข้างบนมีตัวนึง
ทางเลื่อนจากป่องหันก็มาบ่องนี้จ้ะ ปลาขาวอีไทยเข้าหลายเนาะ
เข้าหลาย เข้าหลาย
แต่ประมาณกว่ายามเช้า ดูดิ เต็มแหเลย อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนปลดปลาก่อนจ้า มาลุ้นนำกันจ้ะ ค่อยๆ ลากมา
ลากเร็วบ่ได้ แหเปิด อันนี้ก็ยังย่านแหเปิดเลย บ่เห็นเลย
จัก ถ้ามีบางทีมันสิ
แล่นขึ้นมาเนาะ
แล่นขึ้นมาจอมนี่ จอมแหนี่ เห็นแล้วขาวๆ หนึ่ง ตัวเดียวบอกโอเค
จ้ะ
สอง สาม
มีปลาตองด้วย
มีปลาตองนำ
งามอยู่ มันอยู่ข้างใน
อยู่ในขี้ตมนี่นำ
อยู่ในขี้ตม
มันบ่แล่นขึ้นโจมเนาะ
บ่แล่นขึ้นโจม มันลง
ดูแบบนี้
ถูกดี
ไส้นี่สวย พอดีแกง พอดีปิ้ง พอดีตากแดด ไปกินปิ้งด้วยในขี้ตมนี่
ปลาข่า
ปลาข่านี่หลายค่ะ
ปลาข่านี่หลายค่ะ
ตัวน้อยป้อย
กาปล่อยอย่างเดียว
นี่ ได้ของเด่นพี่น้อง ขี่แพออกไปหว่าน มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาหรือคนสิตกน้ำ
โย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 
เอา
มันคือหว่านบ่อยากฮอดแท้
ขี่แพหว่านแห
สนุกเพิ่นแหละเนาะ
เขาฝั่งเป็นอยู่บ่ โห ออกไปไกลแท้ โห โห โห
มันดึง
โอ้โห
แพดึง
บรรยากาศยามแลง
อ๋อ
ห่านบัดนี้
ล้างก่อน
ห่านบัดนี้ เอา เข้ามาได้อยู่บ่บัดนี้ เอา เอาบัดนี้ เอา ไปแล้วบัดนี้ ออกไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาแหขึ้นให้ได้เด้อบัดนี้ เข้ามา ปลาสร้อยเด้อ ไปบอกอยากหาแนวเล่น
เอาฝั่งก่อนบัดนี้
ส่งไม้มา <laughs> ไปหัวเนาะ ขี่แพหว่านแห เข้ามา มันบ่เข้านำแหนักหั่นแหละ ลากมาได้แน่ ฮึบ เข้ามา เข้ามา ฮึบ ฮึบ
ไม่ได้เอาเบ็ดซิดมาเนาะ เป็นหน้า เลาะซิดข้างนอก
ทำมา ทำมา อู้ หอยเชอรี่หน่อยค่ะ สองกำปั้นนี่
ใหญ่ดี ขี่แพเก็บข้างนอก
โอ้ บ่าวเคนพายแพเป็น ติ๊กระยานเข้าฝั่งบ่ได้ เข้ามาอีก มา ซอยบ่
ก่อน เราต้องปักก่อน เราจะดึงมันขึ้นมา
มาลุ้นกันบัดนี้ ออกไปหว่านบักไกลนึง
น้ำข้างนอกโล่ง
ฮะ
น้ำข้างนอกโล่งขนาดเลย
บ่มีแหนบ่
บ่มีแหนได้เบาวิ่งเลย แหนบ่มี
บ่มีแหนก็บ่มีปลาเลยทางนั้น
ปลาก็บ่มี บ่มีอีหลีเถอะ
บ่มีจักโตอีหลี
ว่า
แสดงว่ามีแต่แค่น้ำเค็มนี่
หากินแคมฝั่งดีกว่าแบบนี้
ไปมา มา เข้ามา เข้ามาซะเลย <laughs> พอได้รู้เนาะ ห่าน เป็นไหนล่ะ ข้างนอก ช่วงบ่บัดนี้ ข้างนอกบ่มีเด้อ มา มา เข้ามาแคม
แต่ว่าปลาต่ำ
ปลาหยัง โอเคเนาะ หว่านล้างแหพี่น้อง สิพากันเมือแล้วจ้ะ บ่แตกดอกบาดนี้ค่ะ ล้างแหเพิ่นว่า
ปลาขาว ปลาขาวไปดิ
ปลา
ปลาขาว
ปลา บ่เห็น เต็มแหเลยพุ่นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ปลาขาว
โอ้ย บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี่ แหบ่แตกเลยพี่น้อง ล้างแหก็เพิ่นเว้า นี่จ้ะ นะ หัวซ่องๆ มาเลย
ปลาขาวไหม ค่อยก่อน เอาตีนแห ว้าตัวน่ะ
มี นี่
โอ้ หมดเด้อ
ยังบ่เบิดอยู่ ปลาตอง
เอาไปนั้น มาเด้อ ล้างตีนหัวคือคักแท้
บะล้างตีนแหนะ นี่จ้ะ มาหารถเลย สิเมือเลย นี่ ตรงที่เคยล้างโตประจำ ล้างแหก็เพิ่นว่า กะติ๊กแล้วว่าให้มาสรุปยอดปลาให้พี่น้องเบิ่ง โอเค เพราะว่าล้างแหจักบาทก่อน โอ้ย
อยู่พี้เนาะ
เต็มแห
นี่จ้ะ แตกนำ
สั่นลงมาโอ้ได้หลายคัก แถวที่ว่าเสียไปแกงส้มและเอ็ดส้มพร้อมแล้วแบบนี้ เอ็ดส้มปลาเอ็ดเป็นโตนะจ๊ะ
จริงอ่ะ
ขอดเกล็ดตัดหัวทุบเบาๆแช่น้ำซาวข้าว ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็เอามาคั่นด้วยข้าวเหนียวข้าว กระเทียมแล้วก็เกลือผงชูรสนิดหน่อยจ้ะก็ได้เลย ส้มปลา
งัวกลับบ้านแล้ว
ฮะ
เสียงงัวกลับบ้านแล้ว
เสียงงูเข้าบ้าน โอ้เต็มเหเลยแล้ว อ่ะหาบ่เคนปุดปลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายสันใดเดี๋ยวรวมให้เบิ่งจ้ะกู ที่แน่ๆหลายคัก มีหยัง
ปลาคาบของ
ฝูงปลาคาบของ
น้ำใสเห็นอยู่แล้วพี่น้อง
บ่อนหวานเมื่อกี้นี่เด้อจ้ะ
เต็มเลย
น้ำบ่ขุ่นเลย
ปลาน้อยเนาะ
น่ะสู่มืออีก น่ะ
เฮ้ย
<laughs>
พี่ดิพี่ดิพี่ดิ
เอาลงไปล่างปะ
จะได้นี่
เปิดซิปให้เบิ่งเลยดู
เนาะ
หลายเลยเลยจ้ะหลายกว่ามือหันอีก หวานอีกก็ยังสิได้อีกนี่เนาะบ่เคนเนาะ
ปลาขาวล้วนๆนะมือนี่ ขับแต่ปลาขาวอย่างเดียวเลย
ปลาขาวอีไทย ดีเอ็ดส้ม นี่ดิ ปลาตองนำ3-4 โต
ไม่ใส่รุ่นนี้เนาะ
นี่ น้องจ๋า บ่หน่อยเด้อนี่เด้อ พอดีเลยโตไส้พอดีเอ็ดปลาส้มเลยจ้ะ เด็ แกงส้มสาวติ๊กเสือไปแกงส้มจะคาบแล้วก็ที่เหลือสิเอ็ดส้มปลาไว้จ้ะ
ล้างตัวก่อนบา
ไป ลงไปล้างตัว ล้างสิ่งล้างของล้างแห
โอ้ ปลายังบ่หนีอยู่
มันจะมาตอดเจ้าของแล้ว น้ำก็ใส่ใส่ อิจฉา อยากเล่นน้ำนำเด้
<laughs>
อ่ะลาพี่น้องก่อนจ้ะเดี๋ยวบอกเพียงค่อยล่างเห
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเอาโดดน้ำ
<laughs>